ต้องยึดล้มไว้นะคะ แล้วเราก็ต้องรีบตกให้ได้ ไม่งั้นเราก็จะ ไม่
ลมแรงแล้ว โอ้ไม้นี้แหละ
เออสวยสวยสวย
ครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เอาแล้วพี่หมิวหายไปแล้วหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขามาครับ
อ๋อกำลังมาใช่ไหม
ครับ
แล้วจะให้เขามาทำอะไรดีคลิปนี้
ก็ ฝึกสอนอะไรเงี้ยครับ
สอนอะไรอ่ะวันนี้ตกปลาอะไร
สอน สปิวครับ
อ๋อตกสปิว
ครับ
ในบ่อ
เปล่าครับ
ที่ไหน
ในคลองครับ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
ครับคิดว่าวันนี้ผมจะแบบว่าตั้งใจมากที่สุดครับ
ตั้งใจให้มากที่สุดได้หรือไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือเปล่าอีกเรื่องนะแต่วันนี้ว่าวจะตั้งใจเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ตกแบบลอยหรือแบบจม
ลอยครับ
อ่ารู้เรื่องอยู่ใช่ไหมโอเคไปว่าวเตรียมเหยื่อเลย เราต้องอ่อยด้วยวันนี้หมายธรรมชาติต้องอ่อยถึงถึง เวลามีน้อยครับตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นครับ หกโมงน่าจะแสงเกือบหมดละ
เอา
มีเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ เอฟ ซี
กี่กองครับ
แล้วแต่เลย
ครับผม
คนคนดีไหนนะ
คนคนนครครับ
คนก้อน
คนคอนนะ
ก่อนซี่ธรรมราชเนี่ย
ขอนแก่นครับขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
โอเคครับผม
สภาพหมายวันนี้นะครับ ทั้งกอหญ้าทั้ง ต้นจอกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ว่าว หย่อนตามช่องต่างๆหรือไม่ก็ตรงนู้นนะฮะ ตอนนี้เข้าหมายแล้วโอเคตกเลยเดี๋ยวให้พี่หมิวมาตอนหลังไหนสอน
ต้องเลยไหมครับ
เอฟ ซี หน่อยซิมเมื่อวานพี่หมิวสอนไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าแผ่นเดียวพอนะการตกสปิวนี่ประหยัดขนมปังได้ขนมปังที่เหลือเอาไปทำอะไรต่อ
ไปกินครับ
อ่า ต้องอย่างนั้น
นี่น้ำขึ้นนะพี่ตั้มดูดิ
น้ำขึ้นให้ทำไง
น้ำขึ้นให้รีบตักครับ
ตักไปไหนอ่ะ
ตักออกครับ
อ้าว มาแล้วมาแล้วน้องหมิวมาแล้ว โอ้ยหัวล้านมาเลย เอฟ ซี หมิวของแท้ครับ
เนี่ยเป็นรูป
อ่ะเดี๋ยวลุงมอบไมค์ให้น้องหมิวนะครับให้
แปดเหลี่ยม
เอ่อพี่น้องเขาคุยกันเองนะครับ มาถึงก็ขี้เลย
ตั้งมาเพื่อเอาไม้ไปนะ
ทำไม
แล้วขี้ร่นจุ่ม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 
บอกเมื่อไรจะได้ตกเนี่ย
นึงครับ
โอ้โห
ใต้มันทับกัน
เป้าหมายกี่ตัวเนี่ยพี่ตั้ม
เป้าหมายเอายี่สกสักแปดแล้วกัน
โอ้โห
มีประเด็น
เฮ้ยนะป่าขึ้น
ปากดี
ไม่เชื่อปลาเล็กมันเข้าก่อน เบรกเบรกเบิกเสร็จยัง
โอ้โห
เบรกเสร็จยัง เฮ้ยถ้ามีคลื่นปลาน่ะ ไม่เก็บ มาแล้ว
ฝนมาแล้ว
นั่นเหรอ
ฝนเนี่ยมาแล้ว ดูพี่ตั้ง
เร็วสิ
โอ้โอ้เปิดไม่ได้อีกแล้วพี่มิว
อะไร
เปิดไม่ได้อีกแล้ว
ว่าฝนตกเขาว่า
เอาไงดีเรียบร้อยครับฝนตกแล้วครับจังหวะนี้
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมานะครับแกยังไม่ได้เลยครับ
ตอนนี้น้องบอกไปเอากรรไกรมานะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ต้องตัดครับ กรรไกรไม่ต้องนะครับครีมครับ
พี่มิว
ตัดต่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนครับ
กล้องเขียวอยู่ไหน
เบรกเสร็จหรือยังเรา เฮ้ยปลาปลาเฮ้ย เฮ้ยสวย
ปลาหมอปะ
เขาใช่ปะ
นกเขา
ปิดเบรกหน่อยดิว่าวเบรกมันไหนเนี่ย
สายสั้นเบรกยกขึ้นมาเก็บสายสั้น
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เงียบ
นี่คือปลาสร้อยนกเขานะคะนี่แต้มแรกของน้องว่าวอ้วนไซส์สวยเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะตามต่อนะคะยังพอมีเวลายังไม่มืดเท่าไหร่นะคะเรามีเต็นท์พร้อมแล้วโอเคไม่กลัวฝนเริ่มเลยค่ะ ตอนนี้พายุอะไรมังคุด
ไม่รู้เหมือนกัน ละมุดมั้ง
<laughs> ตอนนี้ฝนเริ่มจะมาแล้วนะคะครึ้มมาแล้วแล้วตอนนี้ก็มีลมแรงค่ะลมกระโชกทางบ้านเราเหมือนจะโดนฝนปล่อยๆแล้วค่ะตอนนี้ทางกรมอุตุวิทยนิยมวิทยา <laughs> เราต้องทำเวลาแข่งกับฝนนะคะ จังหวะนี้นะคะทุ่นค่อยๆลงไปนะคะ
ที่มันค่อยๆลงลงเพราะอะไร
เพราะว่าเหยื่อมันค่อยๆค่อยๆลงไปแล้วปลา ปลาตอด
ว่าวตรงขาขวามันมีรังมดหรือเปล่านะ ไม่มีเหรอ
ไหน
ไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหรอ เหรอ อะไรอ่ะเจออะไร
อันนี้แล้ว
ต้องยึดล้มไว้นะคะแล้วเราก็ต้องรีบตกให้ได้ไม่งั้นเราก็จะ ไม่
ลมแรงแล้ว
เหมือนเรามาคนละคณะกันนะพี่ตั้ม เพื่อ เอฟ ซี เราต้องตกต่อนะคะเดี๋ยวมีปลาตัวเดียว เอฟ ซี จะว่าเอา ให้ได้ปลาสักสองสามตัวก็ยังดีค่ะ นี่ เฮ้ยสวย
หืม
เฮ้ยได้ปะได้ มันแบบพ่วงไปเลยพี่ตั้ม
วาวบอกวาวไม่ยอมแพ้ครับ ปลาตัวเดียวเดี๋ยว เอฟ ซี จะผิดหวังนะ บอกมีปัญหาตรงการโยนเหยื่อนะครับ โยนเหยื่อแบบ ไม่ค่อยถึงหมายนะ
น้ำเขาด่า
น้ำเขาด่า เก็บเก็บขึ้นมาโยนใหม่
พวกเราจะไม่มีที่ยืนแล้วพี่ตั้มดูรู้ว่าเนี่ย เอาว้าว
รถกระลำมาแล้ว
ว่าวว่าวกลัวหรือว่าวชอบเนี่ย โอ้ไม้นี้แหละ
เออสวยสวยสวย
โอ้ย สี่ข้อครับตอนนี้ประจำการที่สี่ข้อครับ
สี่ข้อนะคะตอนนี้ประจำการที่สี่ข้อนะคะ
เหมือนกันเป๊ะเลย
เฮ้ยได้โอ้โห
ได้ได้มาเฉยเลยโอ้โห
จังหวะนี้เล็กใหญ่ว่าวสั้นหมดนะคะ
เข้าร่วมก่อนเบา
โอ้โห
ตัวแค่ติดหนึ่งปลาอะไรหมิว
ปลา ตะเพียนหางแดงค่ะ
นี่เอาเก็บเก็บเก็บ
ดูตัวจะเปียกหมดเลย
กลัวไหมกลัวไหมเอาออก
ไม่กลัวครับ
เอาออกไหม
อันนี้เอาเอาเอา
โอ้ย นั่งเดี๋ยวคันมันทิ่มไปนั่นเบาโอ้เออนั่งเลย
สบาย
เย็นสบาย โอ้ กลายเป็นชอบเฉยเลยนะเด็กคนนี้
โคตรหนักเลย เฮ้ยแต่เราอาจจะพังได้
โอ้โห
เราก็ฟันฝ่ามรสุมไปได้นะคะตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะไม่มีอุปสรรคแล้วนะคะ
อ่าเขาบอกว่าหลังฝนตก
ปลาจะกัดดีนะคะ
ไม่ใช่น้ำจะท่วม
เอา
ปลากัดหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลุ้นอีกทีเอาถอนแล้วหน้าเออลอยมันเลย
ตอนนี้ ถอนสวย นั่นน่ะ
เอาไม่ใช่ปลาเหรอ
เมื่อกี้ป่าไม่เหรอ
เออเห็นตัวดำๆหลุดข้างหน้าใช่ไหมเออลุงก็ว่าอยู่มันน่าจะใช่ปลานะปลาสร้อยนกเขาอ่ะ
โอ้มีน้ำเจียวขอเล่นน้ำจักหน่อย
ดูจากทรงแล้วนะคะน่าจะเหมือนปลาเล็กนะคะหลังจากนี้ก็จะเกี่ยวเหยื่อเล็กๆดูนะคะเผื่อจะติดง่ายขึ้น เลงให้ดีๆไม่ต้องรีบไม่ต้องลอก
อาจารย์เริ่มจะทนไม่ไหวกับหนูแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลากขนาดนั้นแล้ว มันวัดไม่ตั้งใจอะพี่ตั้ม
หัวร้อนแล้วครับ
มันวัดแบบไม่ตั้งใจพี่ตั้มมันโมโหอะดูดิพี่ตั้ม
มันชดเหรอเรา
โอ้ ไปไรเยี่ยว
ดูทุน ดู
เอาละครับตอนนี้อาจารย์เริ่มโหดแล้วครับ
สาม เฮ้ยโอ้โห สายไม่เก็บ เมื่อกี้ตกท้องช้าง
เอาละครับ อาจารย์เริ่มเปลี่ยนโหมดครับ จากครูใจดีตอนนี้เป็นครูสุดโหด
เหยื่อเขาไม่ต้องเกี่ยวคือเราวัดอย่างเดียวเลยปลาก็กิน เนี่ยคือมีคนเกี่ยวเหยื่อให้ยืนรอปลาปลาก็ตอด
ครูเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ แล้วบอกจะเปิดโรงเรียนสอนตกปลา
เก็บเก็บสายยาง
เอ้ยไปแล้วหมิวตกให้เด็กมันดูไป
เฮ้ย
หนึ่งไม้
มาเดี๋ยวต่อให้ดูเอง
อ่าดู
นี่เป็นไงการเพาะเหยื่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไม้ไม้ ไม้แรกคืออะไรอ่อนเหรอ
ไม้แรกคือไอ้นี่ดูดูลักษณะการกินของปลาก่อนนะคะว่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่
อ๋อ โอ้โหดูแล้วเอาน้องไปตากฝนนะ เดี๋ยวน้องก็ไม่สบาย
ใครอะ
น่ะเอาเข้าร่มหน่อยสิ
เฮ้ย คือแบบ ปลาตอดดีแล้วอะ
มันเป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวให้น้องว่าวปิดท้ายครับหาปลาไซส์สวยๆให้ เอฟ ซี ครับ วันนี้หมิวก็ไปไม่ถูกเหมือนกันครับ
ไปไม่ถูกเหมือนกัน
ทำไมหมิวปั้นเหยื่อเงี้ย
ไม่มันเป็นอะไรไม่รู้
หมิวหรือใครเนี่ย ก็
เมื่อกี้นะคะฝน ตกแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็ตกแล้วก็หยุดแล้วตอนนี้ก็ตกอีกรอบหนึ่งนะคะ
ต่อให้ตกแค่ไหนเราก็ต้องถ่าย ถ้าเราไม่ลงอ่ะ เอฟ ซี เขาจะแบบเหมือนกับผิดหวังไงเขาเฝ้ารอที่จะนั่งรอดูเราก่อนที่จะกินข้าวระหว่างกินข้าวหรือระหว่างขับรถกลับบ้านอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องว่าวจะได้อีกตัวหรือเปล่านะฮะขออีกตัวหนึ่งเท่านั้นครับจังหวะนี้ไม่หวังอะไรมากมายครับ ปึ้ง เดี๋ยวให้น้องว่าวหย่อนช่องนี้ดูนะครับ
เฮ้ยตอด
ใช่ป่ะกินใช่ไหม
เมื่อกี้มันตอดเป็นตอดปุ๊บเป็นไง ตอดไหม
แสงจะหมดแล้วครับ เอฟ ซี ต้องปรับลายลงมาหน่อยตรงนี้น้ำตื้น เอาใหม่เอาเอาขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวลองให้พี่หมิวตกอีกไม้สุดท้ายถ้าไม่ได้คือไม่ได้จริงๆ
โอเคค่ะ
เออ อ่ะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวแสงหมดนะครับ นี่ครับหย่อนเนียนๆครับ มีทักษะพอสมควรครับ แต่ไหวพริบจะเป็นไงครับ จับตาดูให้ดีครับ ยกมาแล้วครับ โดนหลอก
พี่ตั้งพี่ตั้งยังเงียบเงียบเงียบเลยเงียบเงียบเลย
โอเคครับ เอฟ ซี ก็คลิปนี้หมดเวลาแล้วตอนนี้ก็มืดตึ๊บเลย
ใช่ค่ะ
นะ ก็ไว้มีโอกาสเราจะมาให้น้องเหว่านั่งสปิวใหม่วันนี้โดนแต่ปลาเล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
มีสองแต้มปลาสร้อยนกเขากับปลาหางแดง อ่าแต่ว่าเฮ้ยเหมือนน้องหมิวจะโดนปลาน่าจะเป็นยี่สกอยู่ตัวนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนโดนเกี่ยวนิดเดียวแล้วมันหลุดไปด้วยการที่แบบวัดสายหย่อนอะไรเงี้ยนะ อืม <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับมาเอ่อฝึกซ้อมกันใหม่หลังเลิกเรียนนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องว่าวกลับไปกินอาบรีบอาบน้ำเลยนะแล้วก็อาจจะกินยาดักไว้นิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนใช่ไหม โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
A few moments later.
<laughs> อะไรอ่ะ เมื่อกี้
กลับบ้าน
เมื่อกี้จะช็อกอยู่แล้วจะช็อกตายอยู่แล้วคือท่าท่าผิวว้า
พี่จ้าง